สวัสดีครับ คำว่า letter หมายถึงจดหมาย ส่วน head แปลว่า หัว แล้ว letterhead จะมีความหมายว่าอะไรครับ letterhead คือกระดาษที่มีชื่อหน่วยงาน พร้อมที่อยู่ ซึ่งจัดพิมพ์ไว้อย่างสวยงามนะครับ ฟังตัวอย่างการใช้คำนี้นะครับ Do we have any letterhead? เรามีกระดาษสำหรับเขียนจดหมายที่พิมพ์หัวกระดาษไหมครับ Do we have any letterhead? อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Sorry, we've run out of letterhead. ขอโทษครับ กระดาษเขียนจดหมายที่มีหัวกระดาษหมดแล้ว Sorry, we've run out of letterhead. บางคนเรียกว่า office letterhead หรือ office paper ก็ได้นะครับ อย่างเช่น Please print this letter on office paper. Please print this letter on office paper จึงมีความหมายว่ากรุณาพิมพ์จดหมายนี้ โดยใช้กระดาษที่มีหัวกระดาษ สุดท้ายนี้นะครับ ระวังการออกเสียงครับ letterhead ไม่ต้องเน้น head นะครับ ไม่ใช่ letterhead เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ letterhead กรุณาพูดตามผมนะครับ letterhead.